Good morning ออกมา
โอ้ยไปเข้าห้องน้ำมายังเจออย่างนี้อีก โอ้ย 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 ขอนอนด้วย
ทักทายทุกคนค่ะวันนี้นะคะ เปิด Vlogmas แบบ เต็มแล้วจ้า ต้นคริสต์มาสเคลื่อนที่ We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas ปีนี้ก็คือตื่นเต้นจัดใหญ่ตั้งแต่เริ่มนี่ยังไม่หมดนะ ยัง นี่โอ้โห มาจาก TikTok นะทุกคนถ้าใครดูคลิปเร็วก็ไปจัดกันใส่ช่วงคริสต์มาสได้เพราะว่า น่ารักใจเจ็บ วันนี้นะคะก็มีอัปเดตชีวิตนิดหน่อย แล้วก็มีจัดต้นคริสต์มาสเพราะว่าไปขนมาจากบ้านที่อยู่เก่าแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ขนเข้ามาในนี้ก็คืออยู่ข้างนอก ต้นคริสต์มาสจะมีต้นคริสต์มาสอันเก่าๆอะแหละที่เราจะมาจัดกัน ที่ใหม่วันนี้วันเดียวคือชุดนี้ค่ะ แมวงงอะ แมวงงอะว่าแม่ทำอะไร ถือกับเป็นการแบบ นั่ง chit chat สำหรับ Vlogmas ปีนี้นะคะ ทุกคนก็มีความเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆ แม้กระทั่งการใส่พ็อปวันนี้นะคะ ก็คือตอนนี้เราอยู่ที่บ้านใหม่ ซึ่งอาจจะไม่ได้เรียกว่าบ้านใหม่ขนาดนั้นแล้วนะตอนนี้นะคะ แต่ว่าหลายๆคนก็น่าจะดู home vlog กันมาบ้างนะคะ ก็แล้วก็มีในช่องหลักแล้วด้วยว่าทำไมถึงแบบว่าเฮ้ยซื้อบ้านใหม่อะไรเงี้ยเพราะว่าเพิ่งซื้อไปมันก็ไม่ได้เพิ่งเนาะก็ 3-4 ปีที่ซื้อบ้านที่อยู่ก่อนหน้านี้ใช่ไหมแล้วก็ทำไมถึงมาเป็นบ้านนี้ ส่วนตัวก็น่าจะเล่าไปเยอะแล้วก็เอาแบบสรุปสั้นๆก็คือด้วยความที่แก้วอะมีเขาเรียกว่ามีบ้านในฝันอยู่แล้วนะคะทรงก็จะเป็นประมาณนี้แหละก็คือแก้วชอบสไตล์เขาเรียกว่าอะไรอะ modern หรอมีความแบบเหลี่ยมๆประมาณนี้นะคะที่คิดไว้แต่กำลังทรัพย์เรานะเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วเรารู้สึกว่าถ้าจะให้มาซื้อแบบบ้านหลังใหญ่เลยทีเดียวจบๆอะไรเงี้ยเรายังมีความคิดในใจว่าเรา มั่นคงพอหรือเปล่าที่จะจัดใหญ่เลย เราก็เลยค่อยๆ ทุกคนจะเห็นเลยว่า step ชีวิตเราอ่ะมันเรียกว่าค่อยๆมากก็คือค่อยๆมาหลังจากแบบ เช่าหอพักหอพักเสร็จเป็นอพาร์ตเมนต์ใช่ไหมพออพาร์ตเมนต์เสร็จก็จะมาเป็นคอนโดคอนโดก็คือซื้อเลย เพราะว่ามันราคาไม่ได้แพงมากใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าโอเคคอนโดเนี่ยเราไหวแน่นอนเราก็ซื้อไปเลย เสร็จทีเนี้ยประเด็นคือตั้งแต่คอนโดแล้วคอนโดมันเต็มนะคะ เราก็เลยเช่าอีกห้องหนึ่งเรารู้สึกว่าเอาเงินเช่านั้นไปผ่อนดีไหม เราก็เลยมองบ้านนะคะ แต่ว่าด้วยตัวบ้านตอนนั้นเราก็มองขนาดเล็กแล้วก็มองมือสองอะไรอย่างเงี้ยเพื่อแบบว่าให้เราได้ขยับขยายที่ในการทำงาน ถ้าบ้านนั้นใครดูก็เห็นว่าเราทำค่อนข้างเยอะเพราะเราซื้อมือสองมาในราคาที่แบบไม่ได้แพงมากนะคะ แล้วเราก็ทำเพื่ออยู่ก็ไม่ได้จัดเต็มอะไร มันเป็นความคิดของเราเองแหละที่อยากจะเปลี่ยนบ้านมันไม่เกี่ยวกับบ้านเต็มไม่เต็มในความรู้สึกเรานะ คือเรารู้สึกว่าถ้าเราไม่ได้มีงบมากพอถึงบ้านจะเต็มแค่ไหนเราก็จัดให้มันโล่งได้ถูกไหมซึ่งคือมันเป็นความที่กิเลสอะที่อยากจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เราก็เลย ตัดสินใจนะคะ หลังจากที่เราปิดบ้านหลังนั้นไป เราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากมีหนี้มีสินแล้วอะไรอย่างเงี้ยรถก็ไม่อยากมี แต่ว่าพอใช้ชีวิตแบบไร้ซึ่งพันธะใด ๆสำหรับตัวเราแล้ว เรารู้สึกว่า มันค่อนข้างใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมากๆ แบบหมายถึงว่าไม่ได้เอามาโปะบ้าน ก็เอาไปใช้นู่นใช้นี่แบบ เข้าใจไหมคือเงินเข้าเงินออกมันก็แบบพอๆกันเราเลยรู้สึกว่าเราอาจจะแบบว่างเปล่าเกินไป คิดไว้ plan ไว้อะไรเงี้ยก็คือจะแบบว่าดูปีหน้าอะไรเงี้ยแต่อยู่ดีๆ ทุกอย่างมันก็เร็วกระทันหันขึ้นนะคะ ก็เลยเป็นบ้านนี้ในตอนนี้ค่ะ ก็เป็นปีที่ 11 แล้ว เพราะว่าปี 2013 เราก็ทำคลิปด้วยเรานับเป็น 1 ไปเลยเนาะไม่ได้นับแบบว่าลบปีเป็นแบบ 10 ปีอะไรเงี้ยเพราะว่าทำมา 11 ปีแล้วซึ่งเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่ายาวนานมากทุกคน แล้วใครที่กำลังดูอยู่นะ ตอนนี้ลองบอกกันหน่อยว่ายังดูอยู่ไหม ยังผ่านมาเจอกันช่วงสิ้นปีอยู่ไหม เพราะว่าเราต้องบอกตรงๆว่าการทำ YouTube เนี่ยช่วงนี้หรือว่าใครที่ทำ YouTube อยู่อ่ะ หรือว่าใครที่เป็นแบบแรกๆเริ่มไม่ได้เริ่มใหม่อะไรเงี้ย engagement หรือการมองเห็นของ YouTube ค่อนข้างปิดแบบเราทำเอา feel เท่านั้นนะตอนเนี้ยต้องบอกตรงๆ เพราะว่าทุกคนมันปฏิเสธไม่ได้เลยว่าตัวเลขมันก็สำคัญในการแบบว่า drive ชีวิตในการ drive การทำงานของเราให้มันแบบเฮ้ยคนรอดูคนรอดูอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่เราเช็คหลังบ้านมาสักพักหนึ่งมันไม่ใช่เป็นเพราะทุกคนนะมันเป็นเพราะอัลกอริทึมด้วยส่วนหนึ่งนะคะก็เลยทำให้การมองเห็นอาจจะน้อยลงด้วยหรือว่าการที่หลายๆคนเติบโต ตามมาแล้วตั้งแต่เด็กๆ เดี๋ยวนี้ก็อาจจะไม่ได้สนใจการทำ vlog หรือว่าการพูดคุยอะไรอย่างนี้แล้ว หมายถึงว่าความชอบก็เปลี่ยนไปอันนั้นก็มีส่วนด้วยนะคะ มันหลายๆปัจจัยก็ทำให้อาจจะแบบเราไม่ได้เจอกัน ก็น่าจะอัปเดตกันเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ ไม่ได้มีอะไรใหม่มาก แต่แค่รู้สึกว่าในวัยแก้วในวัย 30 ที่อยากจะบอกคนที่ดูนะตอนนี้อาจจะเด็กกว่าหรืออะไรกว่าเงี้ย ก็รู้สึกว่ามันแก่เร็วมาก ด้วยอะไรก็ไม่รู้มันแบบมันเหนื่อยง่าย มันกินนิดหน่อย มันก็รู้สึกว่าน้ำหนักขึ้น แต่จริงๆแล้วอ่ะแก้วกินเยอะด้วยแหละประเด็น หลายๆอย่างก็มีความเปลี่ยนไปบ้างในบางจุด เช่น การทำงานเราก็ยังโฟกัสเหมือนเดิม แก้วก็ยังขยันเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนคือเราอาจจะไม่ได้เห็นกันในนี้บ่อย แต่ว่าเราทำงานทุกวันหลายช่องทาง คือต้องบอกว่าโซเชียลมีเดียมีตรงไหนใหม่ ดิฉันไปค่ะ ก็ไปเริ่ม Vlogmas กันเลยค่ะ มากอยู่กับเรามานานมากจริง แล้วเพิ่งรู้ว่าน้องชาร์จแบตได้ พอชาร์จปุ๊บน้องก็กลับมาเหมือนเดิม น่ารักมาก ดู react พี่ฮอเห็นชุดนี้
ว้าว Merry Christmas
ต้นคริสต์มาสไหมจ๊ะ
โอ้ยน่ารักมากเลย บอกมาแล้วดีใจจังเลย
เย้
ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
ขอให้ตัดทัน
คือเข้าใจทุกคนเลยอะว่าแบบ
ทำไมไม่อย่างนั้น
ที่ทุกคนรอดู Vlogmas ของน้องแก้วอ่ะ
โอ้โห
เพราะว่าพี่ก็รอดูเหมือนกัน
ขอให้เพื่อนๆ
ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ
กดกระดิ่งกิ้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 ง
กดกระดิ่งกิ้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 ง
โอ้ย มา เสร็จแล้วนะคะ ข้าวไข่ดาวของเรานะคะ เรียบร้อยก็คือใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ แล้วไข่แบบ น่ากินมาก ไม่มีไข่แล้ว คืออะไร
กินกล้วยไปลูกหนึ่งแล้วก็กาแฟ
ยังไม่ได้กินข้าวเหรอ
เออ
แก้วจะใจดีนะคะ แบ่งข้าวให้พี่หอครึ่งหนึ่ง แต่แห้งมากเลยนะ แบบใส่น้ำมันนิดเดียว
แต่หอมมากเลยอ่ะ
อร่อยจริง
พอได้กินไข่แล้วเพิ่งนึกว่าตัวเองยังไม่ได้กินข้าว อืมอร่อย
เล่รักวังขุนหนิง อร่อยไหม
อร่อย
น่าจะพักหนึ่งแล้วแบบถ้าหิวอะไรเงี้ย กินค่ะ
ไหนเรื่องไหนที่น้องดู
ยังไม่ดูเพราะมันต้องตั้งใจดู ต้นคริสต์มาสตรงนี้นะคะ ที่เราขนมาก็เดี๋ยวจะจัดกัน โอ้ได้ไหม
ได้ feel เลยอะ
ได้ feel ไหม ตอนนี้นะคะก็เสร็จแล้วค่ะ ต้นที่แบบว่าอยู่บ้านเก่าคือสูงมาก อันนี้คือเข้ามาก แฮ่แฮ่แฮ่ว่ะ ก็คือพอดีเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าของตกแต่งน้อยไปคือเนี่ย ใส่ทั้งหมดแล้วที่เป็นสีแดงก็ยังแบบโล่งๆนะคะ มาแล้วนะคะ แม่ขึ้นมาแล้ว ใช้เป็นแล้วแม่ดีใจดีใจ ว่าไง นี่หนึ่งตัว นี่นะคะ ไม่รู้ว่าพี่ปุกจะทำให้แม่ขายหน้าไหม แต่ว่าเวลาตะโกนไปแล้วอ่ะ นางจะ ขึ้นมา ปุก มานี่มา เสียงไปข้างล่างแล้วนะ มานี่มา แก ดูเลยดูเลยแป๊บนึงแป๊บนึง มานี่มา แล้ว เห็นตามันไหม นี่แกมันไม่ทำให้ขายหน้า มันมาแล้ว เร็วมาก ไม่ทำให้แม่ขายหน้า เข้ามาเร็ว โอ้ย Vlogmas วันที่2แล้วค่ะ วันนี้นะคะก็กำลังจะไปคลินิกนะคะ ไปที่ดร.โทนี่ แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นนะคะ เพื่อนมาบ้านเนาะก็เดี๋ยวตอนนี้ก็กำลังจะออกไปข้างนอกค่ะ เพราะว่าไปฉีดดริปวิตามินนะคะ เขาต้องฉีดทุกอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็อาทิตย์ที่4แล้วมั้ง Outfit check ค่ะ
คอลลาเจน อร่อย
ดูสิพี่จะดริปวิตามินนะคะ แต่ว่า เราต้องแกะเสื้อออกก่อน สามีดีเด่น ว้ายจิ้ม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  ดูดิทุกคน
หิว
ต้นคริสต์มาส ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปซื้อชาประจำของเรา ค่ะ นี่ค่ะ แกงคั่วหอยขมนะคะ ที่อีทวิว อันนี้โซนท็อป อร่อยมาก ว่า B2S ที่นี่สวยมากนะ เขาจะเป็นแบบชั้นๆขึ้นไป ชอบมากเลย
มินิมอลเลย
วันนี้สดชื่นแล้วนะคะ นี่เลยชากะลัน เป็นแบบนี้ก็จะสั่งแบบหวานน้อยสุดของเขานะ แต่ว่าหวานน้อยสุดของเขาก็ยังไม่ได้แบบ ก็ยังมีความหวานอยู่ แต่มันก็กลมกล่อมแบบเข้ากันดีอะไรอย่างเงี้ย ก็กินได้นะคะ เวลามาอีทวิวอะไรเงี้ย ก็จะกินบ่อย ซึ่งก็มาบ่อยเหมือนกัน เพราะว่าใกล้บ้านนะคะ พี่ฮอกำลังแกะกระจกให้เราอยู่นะคะ ที่สั่งมานานและตั้งอยู่หน้าบ้านคือ น่าจะนานมาก มาแล้ว โอ้ อ้าวมาถึงบ้านกูแล้วจ้า
พร้อมของสัมมนาคุณ
โอ้รับลูกชาย
Thank you
ลาบูบู
เข้าบ้านก่อนไหมเข้าบ้านก่อน ไป ขอบคุณนะคะ Thank you นะคะลาบูบู โอ้โห นี่พี่น้ำหรือเปล่าคะเนี่ย Vlogmas ค่ะยังไม่จบกับลาบูบูค่ะถ่ายไปให้โลกรู้ค่ะ
เห็นไหม
ลาบูลาบูบูลาบูบูอ้าวเผื่อถ่ายไว้ก่อนเผื่อ มาเป็นลูกบงลูกบ้านเดียวกัน อันนี้คือไทป์เนี่ยลองจากบ้านเรา พี่น้ำ <laughs> พี่น้ำเผื่ออนาคตนี่ไง ที่นอนปาวาน นี่ค่ะชีวิตติดคอนเทนต์นะคะ พาเพื่อนนั่งชมค่ะเผื่อเราจะได้มาวิ่งวิ่งกันนะคะ นี่ค่ะเผื่อมีแบบว่า แม่น้ำแม่น้ำแม่น้ำเล่นอย่างนี้หน่อย นี่ค่ะ
ตื่นเต้น
โอ้ยเช็คใหญ่แล้วแฟนจะนั่งรถโอ้เช็ดเช็ดโอ้โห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 ได้ใช้แล้วได้ใช้แล้ว
ได้ใช้แล้วได้ใช้ แล้วซื้อบ้านนี้ต้องดูทำเลด้วยนะว่าพวกแก๊ป
อ่ะ
ใกล้ของกินอะไร
เกิบ แก๊ปเกิบวิ่งถึงหรือเปล่าอ่ะอันนี้มาตัง
<laughs> ดมก่อน
มือก่อนมือ มือ มือ
ไป
มือ
ไปดูดิ
เก่งมาก
ทำการแสดง
ก็มาตั้งตรงนี้เลยจริงๆคือจะเอามาตั้งตรงนี้แหละแบบมุมนี้ไว้เช็คอิน outfit อะไรอย่างนี้เนาะแต่ถ้าไม่มีต้นคริสต์มาสเนาะแต่พอมีต้นคริสต์มาสแล้วมันจะดูแบบเยอะไปนิดนึงแต่ลองเอามาวางก็น่าจะได้อยู่แล้วมุมนี้มันเห็นโคมไฟข้างหลังพอดี ถ้าสมมติว่าเราแบบ กดเปิดอ่ะมันก็แบบเซลฟี่สวยเนาะแล้วก็เก็บข้างหลังให้ clean เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ทุกคนก็โอเคอยู่ตั้งประมาณนี้แล้วก็แบบมีต้นคริสต์มาสอะไรแบบนี้น่ารักมาก กะว่ากระจกอันนี้ก็คือไม่สูงเกินไปก็คือโอเคเลย นั่งไปนั่งมานะคะก็เลยรู้สึกว่าอยากได้ที่ห้อยของ Pop Mart แต่ก็รู้สึกว่าช่วงนี้คือใช้เงินเยอะไป ก็เลยเอาพวกตุ๊กตาที่แขวนกระเป๋าที่เราแบบซื้อมาอะไรเงี้ย มาลองแขวนแขวนดูก็น่ารักดี เห็นปะ พี่ฮอก็ไปเอาจักรวาลนะคะมาห้อยด้วย
มีค้อน
แล้วก็ กัปตันน่ารักดี
โลกกัปตันอยู่นี่เหรอเอานี่ไว้นี่ไหม
ใช่มันจะได้ดูเต็มเต็ม
โลกกัปตัน
นี่แล้วก็กระต่ายสองอันน่ารักมาก
แล้วก็ ขาดไปไม่ได้นี่ ไอรอนแม
Iron Man เราก็ยังรักของเราอยู่นะแต่ช่วงนี้แบบว่า
น
ขาดหายไปบ้าง นี่นะคะ ลองปิดไฟก็คือเห็นมากขึ้น แต่ว่าข้างล่างนี่ก็ เดี๋ยวหาเพิ่ม พี่มานอนด้วย ไป เร็ว ไปนอนกันลูก มาแล้วสองตัว อ้าวแม่ไปไหนผมไปนั่น ไป บ๊ายบาย Vlogmas Day 2ค่ะ สวัสดี Vlogmas วันที่3ค่ะ วันนี้นะคะก็ไม่ได้ทำอะไรมาก นอกจากจะตัดคลิป Vlogmas ให้เสร็จ แล้วก็ออกไปหาของตกแต่งคริสต์มาสเพิ่มนะแล้วพี่ฮอเขาก็กำลังจะอวด ว่า นั่งกับแมว
ตามหมอกล้องนู่น นู่น มอง เห็นไหม เห็นกล้องไหมคะ นู่นนู่นนู่น นี่ นู่น
ชวนพี่หอมาขึ้นชิงช้ากัน แต่งตัววันนี้ได้ cover เสื้อสุดๆ พี่หอบอก
แล้วใส่แว่น เหมือนเลยอะ
เพิ่งเจอแว่น
ถ้าใส่
นี่จ้า มิสเตอร์ DIY เราอยากได้สีแดงอย่างเดียว นี่ อันเท่าไหร่ อ๋อ สายต้องไปผูกเอง โอ้ย อันนี้สวย โอ้ย สีขาวเหรอ เอาสีขาวไป อ๋อ สีขาว กิจกรรมเราสองคนวัย 30 บวก นี่จะไปจุ่ม ฮาชิปูปูมา เขาชื่อว่าอะไรนะ ฮาชิปูปู น่ารักมาก ของตกแต่งมาเพิ่มแล้วนะคะ จากมิสเตอร์ DIY แล้วก็จะมีของที่แก้วสั่งแบบผ่านทางเน็ตก็เลยต้องรออีกนะคะ เช่นไฟแบบต้นคริสต์มาส แต่อันนี้เอาสีขาวมาแบบตัดสีแดงบ้างให้มันดูแบบมินิมอลขึ้น แต่ตอนนี้คือ plan ต้นคริสต์มาสเนี่ยอยากจะให้รกได้รก หมายถึงว่าของน่ารักลงเท่าไหร่ได้ลง เดี๋ยวมาจัดกันเลยค่ะ วิ่ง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  วิ่ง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  วิ่ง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  แม่ครับวิ่ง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  โอ้ยนี่ อ๋อมานี่มา นวดนวด
ส่วน part นี้เป็นอะไรที่ชอบมากค่ะ เป็น 30 day challenge ที่ชวนทุกคนมาหา
มื้อค่ำวันนี้นะคะ มื้อเย็นของเรา แล้วก็นี่จ้ะ ฉันก็คือ
นอนเร็วกิน
เห็นใน TikTok เยอะมาก แก้วก็เลยมาแล้วจ้า
อยากไปห้องน้ำเก็บเยอะ
Good morning Vlogmas วันที่ 4 ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ตื่นแล้วทุกคน แต่เสื้อวันนี้นะคะ ยับนิดนึง แต่มี detail เป็น Merry Christmas ข้างหลังด้วย เรามองว่าสวยมาก แต่พอถ่ายในกล้องก็คือฉันไม่ได้เช็ดกระจก ดูดิ มันเป็นเงาแบบท้องฟ้าแล้วก็ต้นไม้อ่ะ วันนี้นะคะ มาจุ่มฮาชิเพิ่มเมื่อวานก็คือเพิ่งจุ่มไป อยากได้นี่ทั้งหมดเลย มาดูว่าจะได้ซ้ำหรือเปล่า นี่หอตัวแก้วตัว ปกติคือจะเก็บคอละ4ตัวนะคะ นี่ค่ะคือสิ่งที่แก้วอยากได้และแก้วก็จับเองได้ โอ้โห พี่ฮอเขาอยากจะเอาให้เราให้ได้นะคะ แต่เราจับเอง
ใช่
แล้วก็นี่อีกตัวหนึ่ง
ก็คือคอเนี้ยเราได้น้องนั่ง สามตัวเลย
แล้วก็ยืนอันนี้ตัวหนึ่ง
ใช่
โอ้ได้แล้วโอเคจบ
แล้วก็พวงกุญแจ
น่ารักจังเลย ค่ะ ทุลักทุเลสุดๆนี่ค่ะ ก็เดี๋ยวไปแต่งตัวแล้วก็เดี๋ยวออกไปเวทวิวกันนะคะ น่าจะใช้เวลา ค่อนข้างนานหน่อย เพราะว่ารถน่าจะติดเพราะเราอะเลือกช่วงเวลาเย็น outfit จริงๆของวันที่ 4 นะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ไว้แบบว่า หลวมๆเผื่อไว้ไปกินซูชินะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปร้านซูชิโร่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็วันนี้จะแกะอันนี้ ซื้อมาใหม่จากแบรนด์ Moft นะคะ คือเรามีอันหนึ่งแล้วแต่เรารู้สึกว่าอันนั้นอ่ะเป็นแบบแบรนด์ให้มาเนาะแต่เราอยากได้สี ขาวค่ะ สีดำก็ต้องเป็นของใครคะ
ของผมครับ
ใช้ดีมากจากการใช้สีดำแล้วก็นี่นะคะ มีเคสใหม่ด้วยเป็นสีแบบขาวๆ ปีนี้ก็คือไม่ได้มีเคสธีมคริสต์มาสเอ่ยใด แต่เน้นความมินิมอลมินิใจแก้มฉันไม่มินิมอลเลยฉันเพิ่งเห็นในกล้องอุ้ยแดงมาก นี่นะคะ เคสแบบนี้คืออันเนี้ยแก้วก็ใช้ของเขาแต่ว่าพอใช้ไปใช้มาแล้วก็เริ่มเบื่ออยากได้แบบเคสใส ส่วนตัวชอบเคสใสที่สุดนะ เท่าที่แบบ ใส่เคสมา แล้วก็อันนี้ค่ะ นี่มาแล้วก็จะเป็นสีขาวแบบนี้ แล้วเขาก็จะเอาไว้แปะข้างหลังแบบเนี้ย สมมุติว่าเราจะแบบถ่าย คลิปถ่ายอะไรก็ถืออย่างนี้ได้เลยเห็นปะเพื่อถ่ายอะไรอย่างเงี้ยก็หันกลับมาทางนี้อย่างงี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าแนวตั้ง ก็ได้ ซึ่งสีขาวมันแอบเข้ากว่าเห็นไหมมันก็คือกลืนไปเลย ถ้าเราพกอย่างเงี้ยก็โอเคนะคะ โอเคก็เดี๋ยวไปกันเลยนะคะ อยากรู้เหมือนกันว่า West View เป็นยังไง เพราะว่าช่วงนี้เดิน East View บ่อยมาก เราเดินทางนะคะ น่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็จริงๆแล้วบนทางด่วนไม่ค่อยติดนะ แต่ว่าจะไปติดทางเข้า ของห้างนะคะ ก็ต้องไปหาที่จอดอีกอะไรอีกก็น่าจะพอดีเวลานัดอะไร
ตะวันตก
นี่จ้า เรามาทางข้างหลังค่ะ โอเคค่ะ ถึงแล้ว ได้ที่จอดแล้วนะคะ อาจจะเพราะว่า วันจันทร์ด้วยก็คือที่จอดหาง่าย แล้วก็ได้ชั้น2ก็คือเดินเข้าห้างเลย ว้าว บรรยากาศก็คือคริสต์มาสมาก ชอบร้านหนังสือ อืมอยากได้ ใช่ วันนี้นะคะก็ไปเวทวิวมาใช่ไหม ก็เลยกลับมาเอาของที่บ้านนี้ก่อนนะคะ ซึ่งห้างใกล้บ้านมากค่ะ ใกล้บ้านนี้ เดี๋ยววันนี้นะคะ มาเก็บของพี่ฮอมาเก็บอะไรสักอย่างหนึ่งแต่แก้วอาจจะยังไม่เก็บ
อะไรรถ
อะไรทั้งนั้น
แล้วก็เอา